สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาสอนวิธีการ เอาข้อมูลเกมที่เราเคยเคยโหลดไว้ในเครื่องเนี่ย ออกจากโทรศัพท์ให้หมดนะครับ เพราะว่าเกมบางเกมที่เราโหลดมาหรือเคยโหลดมาแล้วเราคิดว่าเราลบลบทิ้งไปแล้วเนี่ย จริง ๆ แล้วข้อมูลเกมมันไม่ได้ลบนะ ถ้าเราลบแบบไม่ถูกวิธีนะครับสำหรับใครนะครับที่คิดว่าตัวเองลบไปแล้วนะครับ อยากจะให้ทุกคนทำแบบนี้นะฮะ ลองเข้าไปตรวจเช็คกันดูว่าทุกคนได้ลบทิ้งหมดแล้ว ไม่มีเหลือไม่มีข้อมูลเหลือนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ เคสที่โดนกันก็คือโหลดเกมมานะครับ แล้วก็ลบไปไม่ถูกวิธีนะครับ Malware ยังอยู่ในเครื่องนะครับ หลาย ๆ แอปพลิเคชันนะครับ หลาย ๆ เกมนะครับ หลาย ๆ สิ่งที่คุณคิดว่ามันลบหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันลบไม่หมดนะนะฮะ เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะพาเข้าไปลบกันว่ามันลบแบบไหน ลบยังไง และทำยังไงต่อถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะฮะเวลาที่เราลบเกมหรือว่าลบแอปพลิเคชันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนจะเคยชินกับการลบแบบนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะลองลบของ Lazada ดูนะฮะ ลบแบบนี้ฮะ จิ้มเข้าไปแล้วกดลบ ถูกไหมนะครับ แล้วกดลบอีกหนึ่งครั้ง ถูกไหมนะครับ ส่วนมากเลยจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ในแอป หรือว่าข้อมูลของแอปแอปนั้นน่ะ มันไม่ได้สามารถลบออกไปเลยนะนะครับ วิธีที่จะถอนการติดตั้งแอป หรือลบแอป ลบเกม เกมใดก็แล้วแต่นะครับ ที่จะไม่ให้ malware เหลืออยู่ ถ้าสมมุติว่าแอปแอปนั้นหรือเกมเกมนั้นมี malware นะครับ ถ้าเราจะไม่ให้แอปตัวนี้เหลืออยู่เนี่ย เราต้องทำการถอนการติดตั้งนะฮะ วิธีการถอนการติดตั้งนะครับ ผมก็สอนไปแล้วเดี๋ยวผมสอนอีกทีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะ ให้เราจิ้มไปแบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกข้อมูลแอปตรงนี้ฮะ แล้วเราก็เลือกการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล อย่าเพิ่งไปกดลบนะ อย่าเพิ่งไปกดลบนะ เลือกตรงนี้ฮะ การใช้ข้อมูลเก็บข้อมูลนะครับ ให้เรากดล้างแคชนะฮะ ล้างข้อมูลนะครับ อ่า หลังจากทุกคนทำแบบตามขั้นตอนนี้แล้วทำแบบนี้แล้วก็ให้ทุกคนกด back กลับ แล้วก็ถึงกดลบ ผมว่าผมสอนหลาย ๆ part คือแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ แบบนี้คือวิธีที่ถูกต้องในการถอนการติดตั้งแอปนะครับ และถ้าหลาย ๆ คนคิดว่าเฮ้ยพี่ผมอยากจะรู้ว่า ผมผมเคยโหลดหลายเกมหลายแอปมา ผมอยากจะรู้ว่ามันมีข้อมูลหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ ผมจะเช็คได้ยังไง ไม่ต้องเข้าร้านครับ ให้เช็คตามนี้เลยนะครับ ให้เช็คตามนี้เลยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็เลือกที่รูปโปรไฟล์นะครับ หรือของใครจะเป็นรูปคนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ หรือจะเป็นรูปขีดสามขีดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนก็ให้เลือกตามนั้นเลยนะครับ หลังจากที่คนเลือกเข้ามานะครับ ก็ให้เราเลือกไปที่การจัดการอุปกรณ์ตรงนี้ครับ โอเคครับ มันจะพาทุกคนเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกที่การจัดการที่อยู่มุมขวาด้านบนนะครับ ในหน้านี้มันจะเป็นการติดตั้ง มีอัปเดต มีเกมนะครับ ในส่วนในหน้าต่างนี้คือแอปที่มันมีอยู่ในเครื่องนะครับ ตามหัวข้อนี้เลย สังเกตดูสีเขียวๆนะฮะ ให้เรา จิ้มไปที่สามเหลี่ยมนะฮะ เลือกไม่ได้ติดตั้งนะครับ เลือกเกม อ่า นี่คือรายชื่อเกมทั้งหมดที่ผมได้ทำการลบไว้ แต่ว่า ไม่สามารถลบข้อมูลได้อย่างสิ้นเชิง ก็คือผมรีบลบนะครับ ใน part ของมือถือเครื่องนี้นะครับ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องทดลองนะครับ อ่า เห็นไหม มันมีข้อมูลเกมหรือว่าอะไรที่มัน เหลืออยู่นะครับ และถ้ามันเป็นแอปหรือว่าเป็นเกมที่มันมี malware เนี่ย มันก็จะยังอยู่ มันยังไม่ลบไปนะ นะครับ เห็นไหม ทั้งๆที่เราลบไปแล้วนะครับ เราลบออกไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันยัง ไม่ได้ลบอะนะครับ เราต้องทำการแบบนี้ฮะ กดไปที่ กดไปที่ ช่องว่างนะฮะ ติ๊กให้หมดครับ ติ๊กให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เอาไว้หนึ่งเกมนะครับ นะครับ อ่า หลังจากที่คนลบหมดแล้วนะครับ เลือกหมดแล้วนะครับ เลือกหมดแล้วให้เรากดลบ อ่า นำแอปที่เหลือเลือกออกใช่ไหมนะครับ แอปที่นำออกแล้วจะไม่ปรากฏที่นี่ แต่จะติดตั้งได้อีกครั้งจาก Play Store นะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถจะกลับไปดาวน์โหลดแอปแอปพวกนี้หรือเกมพวกนี้ได้จาก Play Store นะครับ ให้เรากดนำออก นี่คือวิธีการที่เราจะลบ ข้อมูลแอปออกจาก เครื่องนะครับ หรือ เกม ที่เราลบไปแล้วเนี่ย เราอยากจะ ลบออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องทำแบบนี้เท่านั้น นะครับ ใครที่ เอะใจนะครับ หรือว่าเฉลียวใจก็ให้ทุกคนกลับไปดูนะครับ ใครที่เงินถูกตัดออกจากบัญชี เงินถูกหัก ลองกลับไปดูนะครับว่า หลายๆเคสมันเกิดมาจากเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆเคสที่มันเกิดจากเรื่องอื่นนะครับ อันนี้คือหนึ่งอาทิตย์ที่ผมหายไปเพราะเรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องเงินถูกหักออกจากบัญชีเชื่อม Gmail เชื่อมอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราเนี่ยแบบ แบบว่าไม่เคย ไม่เคยไปผูก ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเผลอไปนะครับ เราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราอาจจะสมัครหรือ หรือกดไปโดนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เฮ้ย ทำไมเงิน มันหักจากเกมนี้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เล่น อ่า ทำไมมันหักจากบัญชี Google ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เชื่อมต่อ หลายๆเคสเป็นมาจากแบบนี้เนี่ยครับ ที่ไล่เช็คหนึ่งอาทิตย์ที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะฮะ แล้วก็ยังมีหลายอีกหลายๆเคสเดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปทีละเคสละกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่ง หรือถ้าใครมีคลิปอะไรที่อยากจะแนะนำผมก็เมมใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอโทษหลายๆท่านที่ไม่ได้ตอบ YouTube เลยนะครับ ไม่ได้ตอบคอมเมนต์ของหลายๆท่านเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทยอยตอบนะครับ เพราะว่าตั้งแต่อาทิตย์หน้าไปก็คือจะเริ่มว่างแล้วนะครับ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ